และนี่ก็เป็นการแข่งขันรอบสุดท้ายนะครับระหว่างรีเบิร์กับเนเวอร์แคร์นะครับผมตอนนี้
បាទនេះ គឺគាត់ កំពុងតែ ធ្វើការ តែប៉ុណ្ណោះ ដែល ត្រូវការ គាំទ្រ របស់យើងក៏ មានការ បាទ គាំទ្រ
ทั้งสองทีมกำลังเตรียมตัวกันอยู่ครับเอาละครับรีเบิร์ครับยิงไปแล้วครับโอ้
បាទ ទៅរួច បានហើយ អត់បាទ ពី
เนเวอร์แคร์ได้ตามนี้ไปครับเอารีเบิร์เจออย่างนี้นะครับถึงกับอึ้งไปเลยเอาละตอนนี้ก็เกิดที่ปะทะกันแล้วครับ
សាមសិបជា កំពូលបាទ កំពូល គឺគាត់ សល់សម្រាប់ ចិត្តតែមួយ រូបទេ
และยังไงครับโอ้โหเนเวอร์แคร์นำไปสองต่อศูนย์แล้ว
មក ឥឡូវព្យាយាម បាទព្យាយាម តិច អូហូ
เนเวอร์แคร์เลยโดดลงมาจากระเบียงแล้วครับยังไงครับโอ้รีเบิร์มาจริงๆครับมา
ព្យាយាមបាទ អូឡា មែនតើ
รีเบิร์ไล่มาเป็นสองต่อหนึ่งแล้วโอ้ยและแต้มนี้ก็เป็นของรีเบิร์จะยังไงรีเบิร์บีบเข้าไปแล้วครับบีบเข้าไปแล้วบีบีบีโอ้โหรีเบิร์โดนยิงซะก่อนครับตอนนี้แต้มเป็นของเนเวอร์แคร์นำขึ้นไปเป็นสามต่อสองเกมโอ้โหช็อตนี้คมจริงๆครับตอนนี้รีเบิร์ตีเสมอขึ้นมาเป็นสาม
អូយ៉ាមែន តើ River ធា River ទៅ រួចអត់ បាទ ដល់មក ពីរទៅ អ ូ បាទ ឥឡូវនេះ បាទ សូ ស្លេអូ គាំទ្រឲ្យ River មួយ មក
เท่าแล้ว
រកទៅ ជាផ្លែ បាទដាច់ មួយអូ អូ
สถานการณ์แบบนี้ถ้าจะไม่ดีนะนั่นไงครับผมตอนนี้รีเบิร์ขึ้นนำเป็นสี่ต่อสามแล้ว
River នាំមក នៃម្នាក់ចំនួន បួន បាទឥឡូវហាមដៃ សោះដល់សមាជិកមួយ រូបទេ
เอาละเนเวอร์แคร์จะวางได้ไหมครับตอนนี้โอ้โหบีรีเบิร์กระจัดกระจัดกระจาย
បាទ សម្លេង ហូ រជា ពីសម្រាប់ ទស្សនិកជនដែលបាន ចូល បាទឥឡូវ តាមយក ចាំដៃ សម្រាប់ River ហើយ
และนี่ก็คือการแข่งขันเกมสุดท้ายระหว่างรีเบิร์กับเนเวอร์แคร์แล้วโอ้ตอนนี้รีเบิร์ลงไปหนึ่งครับ
បាទ
ยังไงครับโอ้ยระเบิดลงมา
បាទតើ
โอ้รีเบิร์เก็บไปอีกหนึ่งครับโอ้กู้ไปแล้วกู้ไปแล้วยังไงครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมรีเบิร์ไปทีทีอีสปอร์ตครับเป็นแชมป์เม
River អាច ដោះគ្រាប់ដៃ បានដែរ Ladies and gentlemen,
ติก สองพันสิบ
the first place winner of Magic
สี่ แม่แข่งกันแบบนี้นี่มันบีบหัวใจจริงๆครับท่านผู้ชมเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นการแข่งขันที่ตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนครับโอ้โหดูโปครับว่ายซะ